วันพฤหัสที่ 5 มกราคม 2565 4 โมงเย็น 56 นาที สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแกะกล่องอุกกาบาตกันนะครับ ก็ มาดูกันเลย นี่ รูอยู่ตรงนี้ มา วืบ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 เอาละ มาดูกันสดๆเลยครับ ตัวนี้แพ็คแยกนะครับ ฉีกให้เห็นกันไปเลย ไม่ต้องกรีดใดๆ หรือว่าจะกรีดก็ได้นะครับ อย่างนี้ก็ได้ เห็นไหม ถึงไม่กรีดก็ฉีกเหมือนกัน นะครับ นี่ เป็นจี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวอันนี้ค่อยเอากรรไกรมาตัดก็ได้นะครับ ซึ่ง โอ้ หลุดเลย โอเค จะมาชมความงามกันก่อนนะครับ ว่าสวยขนาดไหน นี่เรียกว่า Wiseman Star Tan นะครับ ลายเส้นแบบนี้ ผมบอกเลยนะครับเพื่อนๆ เด็ด โอ้โห เด็ดดวงครับ ใหญ่มาก ใหญ่เท่ากับเหรียญ2บาท 2 อัน นะครับ นี่ อุ๊ย เดี๋ยวนะ โอ๊ย โอ๊ย อะไรไร้สาระ อ่ะ เร็ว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  โอเคนะ โอ้โห แม่เจ้า อ่ะ อันนี้ ไปไวหน่อย เร็ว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  อุ้ย 2ถุง ก้อนเล็กก้อนใหญ่ โอเค เขาบอกว่าอันนี้ก็ติดนะครับ โอ้โห โอ้โห สีเงินแวบเลย อันนี้เขาเรียกว่า Northwest นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ โอเค โอเค อันนี้ชิ้นนี้เนาะ เป็นอย่างนี้ แม่เหล็กดูดระดับหนึ่ง โอเค ชัดเจน เอาละ ส่งโล่มาแล้วจ้ะ จบข่าว จบข่าว ทรงโล่ ทรง ระเบิดกลางอากาศ นี่ทรงอิสระ นี่บอกเลย ผิวละลาย เหมือนช็อกโกแลต มีเส้นแตกด้วย ว้าว ของเมืองนอก ไม่ต้องเทสครับ ดูดหมดครับ อันนี้คือ โอ้ ทรงน้ำหยด <coughs> ทรงอันนี้ โอเค โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 นาทีเข้าไปแล้วนะครับ อุกกาบาตมาถึงบ้านแล้วจ้า โอเค ถามว่าผมมีอุกกาบาตเยอะขนาดไหน ก็ขนาดนี้เลยครับ นี่ แล้วก็ยังมีตรงนี้ครับ ทั้งกองผ้าเลย แล้วก็มีตรงนี้นะครับ แล้วก็มีขึ้นไปบนนี้นะครับเพื่อนๆ ใต้แหย่งด้วยครับ บนแหย่งด้วยครับ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายไปแล้วนะครับ โอเค ดูเท้าผมกับอุกกาบาต ก้อนใหญ่ขนาดไหนดูเอา ยังไม่พอครับด้านใต้นี่ก็มีหลายถุงครับ ถุงย่อยๆย่อยๆมีเม็ดเล็กๆอีกนะครับเนี่ยเม็ดเล็กๆอ่ะถุงละ20 20นะครับ เยอะมากนะครับ อุกกาบาตนะครับนี่แม่เหล็กดูดติดนะครับสามเหลี่ยมเห็นไหมครับ นี่ก็สามเหลี่ยม นี่ก็สามเหลี่ยม เนื้อจะต่างยังไงนะครับแต่ผิวไหม้มันชัดเจน มันคืออุกกาบาตนั่นเอง นะครับเพื่อนๆนี่ อะไรอะไรมึง ฮะ กล้องปิ้นอีกสัตว์ อ่ะดูเอา นี่ไซส์ขนาดนี้เลย นี่อีกสองลูก นี่เรียกว่าลายมังกร ดูปุ๊บรู้เลยอุกกาบาต แม่เหล็กดูดแรงมาก โอเค